ตัวผมเองมีโอกาสได้มาเขาใหญ่หลายครั้ง แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปวังน้ำเขียวสักทีครับ ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ถือว่าติดอันดับหนึ่งในเจ็ดเรื่องโอโซนของโลกเลยนะครับ มีที่เที่ยวสวยๆเยอะมาก วันนี้เลยตั้งใจที่จะมาเที่ยวที่นี่ ลองดูตัวอย่างก่อนนะครับ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ผมว่าถนนสายที่จะไปวังน้ำเขียวเนี่ยทางสวยนะครับ นี่ขนาดว่าแดดร้อนๆยังสวยเลยถ้าเกิดขับตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นนี่บรรยากาศน่าจะดีนะใกล้จะถึงวังน้ำเขียวแล้วครับเดี๋ยว หาอะไรทานกันก่อน พอดีร้านนี้อยู่ริมทางที่เราจะต้องผ่านบรรยากาศน่าจะดีนะครับก็บอกว่าเป็นร้านอาหารริมน้ำแซ่บมากเขาเขียนนะ
ที่ร้านอาหารริมน้ำนี่บรรยากาศเขาจะสบายๆคล้ายๆบ้านนะครับ ผมเองก็ไม่รู้จักร้านนี้มาก่อนหรอก แต่อาศัยว่าเวลาไปต่างจังหวัดที่ไหน แล้วอยากหาของกิน ก็จะอาศัยดูว่าร้านไหนที่มีรถจอดเยอะๆ ผมเองก็จะเข้าไปกับเขาด้วยครับ เป็นการเลือกเบื้องต้นครับ แล้วก็ไม่ผิดหวังครับที่ร้านนี้พอเข้ามามีบรรยากาศติดน้ำแล้วก็รสชาติของอาหารก็ถือว่าใช้ได้ หลังจากที่เราอิ่มแล้วผมก็ลองขับรถตามถนนสาย สามศูนย์สี่ ไป ระหว่างทางที่ขับรถไปก็จะเห็นมีร้านกาแฟสีขาวอยู่บนเนินเขาเตี้ยๆอยู่ร้านหนึ่ง ข้างๆก็จะมีไร่สตรอเบอรี่ครับ ก็เลยตั้งใจว่าจะมาหลบร้อนกินกาแฟที่ร้านนี้ก่อน ร้านนี้ชื่อว่าร้านเทอร่านะครับ บรรยากาศเขาแต่งสไตล์มินิมอล เป็นร้านที่ติดแอร์ธรรมชาติครับ ในร้านก็จะมีอาหารเครื่องดื่มที่เขาเป็น signature หลายรายการเหมือนกันนะเท่าที่ผมเห็นเขาติดไว้เนี่ย มีหลายมุมนะครับที่ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยสำหรับที่จะไปอวดในโลกโซเชียลได้เลยล่ะครับ ส่วนไร่สตรอเบอรี่ที่อยู่ข้างๆ ถ้าเพื่อนคนไหนมีโอกาสมาในช่วงเช้าหรือช่วงเย็น ผมก็แนะนำให้ลองไปเดินเล่นเก็บสตรอเบอรี่ดูนะครับ เวลาที่เราเห็นคนมาเที่ยววังน้ำเขียว หนึ่งในกิจกรรมที่เขานิยมจะทำกันก็คือ การที่จะมาดูฝูงกระทิงออกมากินอาหารตอนเย็นที่เขาแผงม้าครับ ตอนที่ขับรถมาก็จะเห็นมีป้ายให้เราเลี้ยวเข้าไปดูกระทิง ก็เลยตัดสินใจลองเลี้ยวเข้ามา แต่เวลาที่ผมเข้าไปตอนนี้มันเพิ่งประมาณบ่ายสอง โดยปกติกระทิงที่นี่เขาจะออกมาหาอาหารกินประมาณสักสี่ห้าโมงเย็น ถ้ากินก่อนเวลาเดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะได้ครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าที่มาครั้งนี้จะได้เห็นกระทิงสักตัวหนึ่งไหม
ตอนนี้ผมก็มาจุดชมกระทิงที่เขาแผงม้าแล้วนะครับ ตอนเวลาเราเข้ามาเราต้องเสียค่าธรรมเนียมในการบำรุงสถานที่เนี่ยคนละยี่สิบบาทนะ ถ้าผู้ใหญ่อายุเยอะๆก็น่าจะยกเว้น แล้วก็เวลาที่มาชมก็ประมาณ สี่ห้าโมง แต่ว่าตอนนี้เพิ่งประมาณบ่ายสองกว่าๆเองครับ ไปชมวิวก่อน ไม่รู้ว่าน้องกระทิงจะออกมาให้เราดูหรือเปล่านะ เริ่มมีคนเข้ามาจับจองที่แล้วครับ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยก็มากางเต็นท์นอนตรงนี้เพื่อที่จะรอดูกระทิงนะครับ วันนี้จะวิวแล้วก็อากาศดีนะ ค่อยๆมีรถท่องเที่ยวขึ้นมาทยอยขึ้นมาแล้วครับ เพื่อที่จะมารอดูกระทิงตอนสี่โมงเย็น ทางด้านนู้นเนี่ยเขาจะมีกล้องส่องทางไกลไว้ให้อันหนึ่งนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราชมวิววันนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าจะรอชมกระทิงออกมาตอนสี่ห้าโมงเย็นหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศที่พักแถวแถวอ่างเก็บน้ำข้างล่างอีกทีหนึ่งกลัวเวลามันจะไม่ได้กัน เนี่ยครับกระทิงออกมาไกลๆเห็นอยู่สองตัวเนี่ยระหว่างต้นไม้นะครับ เห็นเลยครับเนี่ย โอ้ยกระทิงเนี่ย กำลังแกว่งหางกินหญ้าขาขาวเนี่ยครับ ออกมาสองแล้วครับ บางวันเขาบอกว่าประมาณสามสิบสี่สิบตัวนะ เห็นยังพี่
เห็น มันมีสองตัว
เห็นช้างเห็นกระทิง
กระทิง
อ๋อเหรอ นึกว่าช้าง ควายชาวบ้านหรือเปล่า
มันไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ก็โชคดีนะครับที่ภารกิจในการที่จะมาดูกระทิงของเราประสบความสำเร็จครับ เพราะอย่างน้อยผมก็ได้เห็นกระทิงสองตัวถ้วนครับสำหรับคนที่มาเที่ยวเขาแผงม้าและไม่ตรงกับช่วงที่กระทิงออกมากินอาหาร ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าบนนี้อากาศค่อนข้างดีวิวสวย เราสามารถมองวิวได้เห็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ทางขึ้นมาก็ไม่ลำบากจนเกินไปนะครับ รถเก๋งรถเล็กๆก็สามารถที่จะขึ้นมาได้ ต่อไปเราก็ตั้งใจว่าจะไปที่พักตรงอ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงนะครับ แต่ขับรถไปเนี่ยเห็นขวามือมีฟอร่าพาร์คก็เลยอยากจะลองแวะดูนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นสวนดอกไม้ จะมีอะไรให้เราเก็บบรรยากาศถ่ายรูปกันบ้างครับ ที่ฟอร่าพาร์คก็จะเป็นสวนดอกไม้ที่จะมีจัดงานบ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะดอกไม้ตามฤดูกาลที่เขาจะจัดในช่วงหน้าหนาว หรือช่วงหน้าร้อนเขาก็จะมีจัดงานอยู่บ่อยๆ แต่ช่วงไหนที่ไม่มีงานเขาก็จะเป็นสวนดอกไม้ คนที่มาเที่ยวก็จะเสียค่าบำรุงสวนคนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าเด็กสูงไม่ถึง เก้าสิบ เซนก็จะเข้าฟรีครับ พอถามพนักงานเขาบอกว่าต้องใช้เวลาอยู่ในสวนประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ผมก็เลยไม่ได้เข้าครับ เพราะอยากที่จะไปดูบรรยากาศที่พักตอนเย็นครับ เพื่อจะเก็บแสงพระอาทิตย์ตกด้วย แต่ว่าเขาก็จะมีร้านกาแฟให้เราไปนั่ง ไม่อยากเข้าไปหรือเวลาเพื่อนเขาไปเดินดูดอกไม้ในสวน เราก็มานั่งกินกาแฟที่นี่เพื่อรอเพื่อนได้นะครับ ขับรถมาไม่ไกลกันนะครับ ก็จะถึงบริเวณที่เราตั้งใจว่าจะพักคืนนี้นะครับ เขาชื่อว่าไร่ชาหว่าเอ๋ย ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาใช้คำว่าไร่ชา อ๋อ พอมาดูนี่เขาเป็นบ้านพักเป็นหลังๆ แล้วก็จะมีลานสำหรับกางเต็นท์ แต่เชื่อว่าด้านหลังอาจจะมีการให้เที่ยวแบบชมชาหรือเปล่า ผมไม่ได้เข้าไปส่วนนั้นนะครับ บ้านที่พักเป็นหลังนี่ก็จะติดแอร์ มีตู้เย็น มีทีวี มี ไวไฟ ห้องน้ำสะอาดสามารถนอนได้สองคนแต่สำหรับผมนี่เลือกที่จะขอนอนในรถครับ เพราะอยากจะเก็บบรรยากาศแสงตอนเช้าตอนที่พระอาทิตย์ขึ้น อารมณ์แบบว่าตื่นนอนเปิดรถมาแล้วเจอบรรยากาศที่มันสวยงามครับ ก็เลยขอนอนอยู่ตรงหน้าที่พักตรงนี้เขาละครับ บรรยากาศตอนเย็นของที่นี่ก็ใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยตกด้านนี้พอดีเลย ระหว่างที่กำลังเตรียมจัดที่นอนนะครับ ก็จะมีรถกับข้าวผ่านมาพอดีเลย รถกับข้าวแบบนี้เขาจะเรียกว่ารถพุ่มพวงนะครับ ผมก็เลยได้ซื้อเสบียงผลไม้เก็บไว้กิน คราวนี้ก็ไม่อดแล้วล่ะครับ
ลืมนะคะ ผ่านมาวังน้ำเขียวแวะมาชมหน่อยนะคะ
ครับ
เช้าวันนี้เราออกเดินทางเร็วกันหน่อยนะครับ เพราะผมต้องการที่จะไปดูงานดอกไม้ที่หมู่บ้านไทยสามัคคี ก็ต้องใช้เวลาขับรถไปประมาณสักสิบกว่ากิโลนะครับ งานนี้ชื่อว่างานดอกเบญจมาศบานวังน้ำเขียว น่าจะจัดมาหลายปีแล้วครับ ถ้าเพื่อนคนไหนได้ดูวิดีโอนี้ก็ไม่ต้องตามมาที่งานนี้แล้วนะครับ เพราะงานนี้เขาจัดปีละหนึ่งครั้งช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาเอาเป็นว่าปีหน้าลองดูโปรแกรมที่การท่องเที่ยวเขาประกาศอีกทีหนึ่งว่าเขาจะจัดตรงกับวันไหน แต่วันนี้ผมขออนุญาตเก็บบรรยากาศมาให้ดูครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่บริเวณจัดงานแล้วนะครับ โอ้โห คนเยอะพอสมควรเลยขนาดเรารีบมาแต่เช้านะครับ คนเริ่มที่จะแน่นแล้วครับ ดูหัวให้ยุบเลยนะครับ ถ้าดูจากมุมบนเนี่ยครับ ในงานนี้เขาจะมีดอกไม้พันธุ์ต่างๆนะครับ โดยที่จะเน้นไปที่ดอกเบญจมาศ ผมเห็นก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เหมือนกัน และนอกจากที่จะมีดอกไม้สวยๆแล้ว บรรยากาศนี่ใช้ได้เลยครับ ในงานเขาก็จะมีการออกร้าน มีอาหารเครื่องดื่ม มีดนตรี มีของเล่นเด็ก มีขายพันธุ์ต้นไม้ต่างๆบวกกับอากาศที่มันกำลังสบายตอนเช้า ก็แนะนำนะครับ ถ้าใครคิดว่าจะมางานแบบนี้ก็อยากให้รีบมาแต่เช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็น พอช่วงกลางวันผมว่าไม่ไหวแล้วครับ แดดน่าจะร้อนนะครับ ดอกไม้ก็น่าจะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ ตื่นเช้านิดนึงนะครับ เวลามาเที่ยวแบบนี้เราก็จะได้ภาพบรรยากาศที่มันสวยงามครับ หลังจากที่ออกมาจากงานดอกเบญจมาศนะครับ ระหว่างที่ขับรถออกมาก็จะเห็นมีร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอยู่ริมทุ่งนาอยู่ครับ ช่วงนี้ข้าวอาจจะไม่เขียวแต่ก็ได้อยู่ ก็เลยแวะหาอะไรกินรองท้องก่อนครับ ที่ร้านนี้เขาก็ไม่ได้ขายเฉพาะก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะครับ ก็ยังมีส้มตำอาหารตามสั่ง มีข้าวโพดปิ้ง มีมันย่าง โอ้ ก็ถือว่ากินได้บรรยากาศพอสมควรเลยครับ เวลาที่จะมานั่งร้านนี้นะครับเป็นแอร์ธรรมชาติครับ ลมโกรกดีเหลือเกินครับ โชคดีแล้วครับที่ได้เจออาหารอร่อยตามสโลแกนของมาหม่ำไม้ก็คือของอร่อยไม่จำเป็นต้องแพง ตอนที่ผมอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนั่งห้อยขาครับก็เลยถามทางเจ้าของร้านว่าใกล้ๆนี่มีอะไรน่าไปเที่ยวบ้างเขาก็เลยแนะนำเป็นร้านคาเฟ่ญี่ปุ่นที่อยู่ไม่ไกลกันนะครับเข้าไปประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย เมตรเองก็เลยขับรถตามมาที่เขาแนะนำนะครับร้านนี้จะชื่อว่าคาโนนะครับเป็นร้านกาแฟตกแต่งคล้ายๆสวนญี่ปุ่นในชนบทนะครับ เวลาเราเข้ามาจะเสียค่าใช้จ่ายคนละสามสิบบาทนะครับโดยเฉพาะไอ้สามสิบบาทนี่เราก็จะสามารถเอาไปลดแลกซื้ออาหารและเครื่องดื่มข้างในได้แล้วก็ไปเพิ่มเงินเอาอะครับ ภายในร้านนี้เขาจะตกแต่งสไตล์ชนบทของประเทศญี่ปุ่นบริเวณสถานที่เขาไม่ใหญ่มากแต่เขาสามารถตกแต่งได้ลงตัวครับแต่ไฮไลท์ของที่นี่อย่างหนึ่งก็คือการที่เราเช่าชุดญี่ปุ่นเพื่อจะถ่ายรูปครับเขาจะมีบริการให้เราเช่าชุดถ่ายรูปในนี้นะครับเวลาเรามานี่ถ้าหลายๆคนใส่ถ่ายรูปออกมาเนี่ยผมว่าสวยดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งใจจะทำคอนเทนต์โดยตัวเองนี่จะแหมจะเช่าชุดญี่ปุ่นแต่งตัวเป็นซามูไรเอาหนังกระติกรัดผมให้เป็นหัวจุกนะครับแต่ว่าพอมาถึงจริงๆแล้วอุปกรณ์ในการถ่ายมันพลุงพลังบวกกับเวลาที่มันเร่งรีบก็เลยต้องข้ามคอนเทนต์นี้ไปเวลาที่เพื่อนๆคนไหนที่มาที่นี่นะครับไปหาที่เช่าชุดถ่ายรูปก่อนเลยครับเพราะนั้นผมไม่อยากให้พลาดตรงนี้เลยเวลามันย้อนมาดูในวิดีโอที่ถ่ายคนไหนที่ถ่ายรูปแล้วอยู่ในบรรยากาศแบบนี้มันเป็นอะไรที่สวยนะครับเหมือนเราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นจริงๆเลยครับ ขากลับเราก็ต้องขับรถย้อนไปทางสวนเบญจมาศอีกครั้งหนึ่งครับแต่คราวนี้โอ้โหรถเริ่มติดแล้วครับคนกำลังสวนเข้ามาเยอะมากเลยส่วนเราจะออกก็ออกยากเหมือนกัน เป้าหมายต่อไปเนี่ยฮะผมตั้งใจที่จะไปวัดเขาจันงามนะครับซึ่งวัดเขาจันงามนี่นอกจากจะเป็นสถานที่วัดที่ปฏิบัติธรรมแล้วภายในวัดนี่เขายังมีภาพเขียนโบราณนะครับซึ่งมันติดอยู่ผนังเหมือนถ้ำครับอายุกว่า สี่พัน ปีเวลาที่เรามาถึงวัดนี้นะครับเราเดินไม่ไกลนะครับก็จะไปถึงภาพเขียนสีโบราณก็ยังมีจุดเที่ยวต่างๆที่เราต้องใช้เวลาในการเดินไปมีพระพุทธรูปมีภาพเขียนมีพระพุทธไสยญาติมีลานหินแตกมีก่อเจดีย์หินมีรอยพระพุทธบาทสี่รอยแต่ที่กล่าวมาอันหลังเนี่ยต้องใช้เวลาเดินพอสมควรเลยนะครับถ้าคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงหรือเดินไกลๆไม่ไหวก็อาจจะได้แค่ภาพเขียนโบราณที่มีอายุ สี่พัน ปีซึ่งอยู่ไม่ไกลครับแต่ถ้าใครมีเวลาก็แนะนำให้เดินเข้าไปเที่ยวข้างในด้วยครั้งนี้ผมก็เวลาไม่พอครับก็ขอเก็บบรรยากาศแค่บริเวณตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ ใกล้ๆบริเวณที่มีภาพเขียนโบราณ สี่พัน ปีนะครับ จะมีจุดถ่ายรูปสวยอยู่จุดหนึ่ง ตรงนี้เขาเรียกว่าช่องแคบเขาจันทร์ บริเวณนี้ครับ ถ้าเรามาแล้วถ่ายมุมดีๆ แสงสวยๆนะ ออกมานี่รับรองมีรูปไปอวดในโซเชียลได้ คนเห็นนี่รับรองต้องร้องว้าวเลยครับ สำหรับคนที่มาเที่ยววัดเขาจันงามแล้วไม่อยากที่จะเดินเข้าไปข้างในนะครับ บริเวณด้านหน้าทางเข้าเขาก็จะมีจุดบริการนักท่องเที่ยว ซึ่งตรงนี้เขาได้ทำภาพเขียนโบราณจำลองให้เราสามารถที่มาถ่ายรูปนะ ถ้าเกิดเราไม่อยากเดินเข้าไปก็สามารถที่จะนั่งรอเพื่อนแล้วก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ได้เที่ยวมาครึ่งค่อนวันแล้วนะครับ ต่อไปก็ต้องหาร้านกาแฟสวยๆเพื่อถ่ายตามธรรมเนียมของมาหม่ำไม้นะครับ ก็เลยมาแวะที่ร้านนี้ครับ ร้านนี้ชื่อว่าลาฟอเล่อยู่เขาใหญ่ที่จะไปวังน้ำเขียว ร้านนี้โปร่งๆอยู่กลางทุ่ง แต่เวลาแต่งเข้ามาเหมือนอยู่ในป่าเลยอะที่นี่ทำอาหารอร่อยนะครับ แต่วันนี้เราอิ่มครับ ก็เลยทานเฉพาะเครื่องดื่ม เดี๋ยวเรานั่งเล่นหลบแดดที่ร้านนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยวางแผนว่าจะไปไหนต่อกันดี ตั้งแต่มาที่เขาใหญ่วังน้ำเขียวเนี่ยครับ เวลาที่ขับรถเนี่ยผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนอกจากเราจะเห็นธรรมชาติวิวทิวทัศน์สวยๆร้านอาหารร้านกาแฟ หรือจุดที่คนเขาท่องเที่ยวกันนะครับ แต่ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นเยอะเหมือนกันก็คือสถานปฏิบัติธรรม เราจะเห็นป้ายสถานปฏิบัติธรรมอยู่หลายที่เหมือนกันนะครับ ก็เลยอยากลองเข้าไปดูครับว่าภายในบรรยากาศเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง ระหว่างที่จะขับรถจากวังน้ำเขียวจะมุ่งหน้าไปอำเภอปักธงชัยก็เห็นป้ายเขาติดว่ามูลนิธิอาสมมาตราเป็นสถานปฏิบัติธรรมแน่ๆเลยเดี๋ยวผมจะลองขับรถเข้าไปดูนะครับ พอเราขับรถมาเรื่อยๆนะครับบรรยากาศที่เข้ามานี่เหมือนจะมาพักผ่อนตามโฮมสเตย์ที่ไหนสักแห่งเลยนะครับพอมาถึงสถานที่แห่งนี้นะครับผมโชคดีครับที่ได้มีโอกาสได้เจอแม่เล็กที่เป็นคนก่อตั้งสถานปฏิบัติธรรมอาสมมาตราแห่งนี้ครับ
สถานที่นี้ค่ะสร้างโดยผู้หญิงคือแม่นะคะซึ่งมีปณิธานในการที่จะสร้างสถานให้ผู้หญิงเนี่ยได้มีโอกาสภาวนาเหมือนพระสร้างผู้หญิงเพื่อผู้หญิงนะคะก็เลยขอฝากสถานที่นี้ไว้กับผู้หญิงทุกท่าน ถ้าผู้ชายเราก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้มาแต่ว่ามันมีมาในคอร์สบางคอร์สแต่คอร์สที่แม่ฝึกเนี่ยนะคะจะเป็นผู้หญิงล้วนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าจะฝึกความกล้าฆ่าความหลงปลงสังขารทำให้อุปทานในความกลัวมากมายหลายสิ่งเนี่ยมันหายไปก็ ขอเชิญมาที่นี่ได้ถ้าตราบใดที่แม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะแม่ก็จะฝึกลูกผู้หญิงซึ่งมันเป็นแก่นของพระศาสนาพระเจ้าฝากพระศาสนาไว้กับพุทธบริษัทสี่คือภิกษุภิกษุณีแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาอย่างเดียนก็เรียกว่าอุบาสิกานะคะซึ่งเป็นหลักแกนหนึ่งสำคัญของพระศาสนาพระเจ้าตรัสว่าการสร้างศาสนาให้ดำรงไปถึง ห้าพัน ปีไม่ใช่สร้างโบสถ์สร้างศาลาร้อยล้านพันล้านแต่เราสร้างคนให้มีศาสนาในหัวใจให้แข็งแรงแล้วคนนี่แหละค่ะจะเป็นคนเผยแพร่ศาสนาต่อไป
ได้สนทนาไปกับแม่เล็กนี่เยอะเลยนะครับตั้งใจว่าจะทำวิดีโอต่างหากสำหรับสถานที่ปฏิบัติธรรมอาสมมาตราแห่งนี้นะครับผมเองได้มีโอกาสไปดูสถานที่ปฏิบัติธรรมอีกที่หนึ่งชื่อว่าศาลาธรรมเขาใหญ่ครับอีกที่หนึ่งก็จะเป็นศาลาธรรมที่ปทุมธานีนะครับเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอนี้เอาไว้ให้แบบละเอียดเลยครับเผื่อใครที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมก็จะได้เข้ามาดูถ้าวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะเอาลิงก์ของวิดีโอมาไว้ที่ใต้คลิปที่เรากำลังดูแห่งนี้นะครับ เผลอแป๊บเดียวก็เย็นอีกแล้วครับตอนนี้พระอาทิตย์จะตกแล้วเวลาพระอาทิตย์ตกแถวลำตะคองนี่สวยมากครับตอนนี้ผมตั้งใจที่จะไปตรงเขาใหญ่นิดนึงนะครับตรงถนนธนรัตน์ก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปหาข้าวเย็นทานที่นั่นแล้วก็จะพักที่เขาใหญ่หนึ่งคืนวันรุ่งขึ้นก็จะเดินทางกลับกรุงเทพครับ มื้อเย็นวันนี้ผมทานร้านข้าวต้มที่ตรงกิโลเก้าบนถนนธนรัตน์นะครับแต่ตอนที่เรากำลังขับจะไปหาที่พักก็มาเจอสถานที่แห่งหนึ่งเปิดไฟสวยมากเลยอยู่ทางข้างทางที่เราขับเนี่ยครับจะแวะมาเดินย่อยข้าวต้มหน่อยแล้วก็จะถ่ายรูปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกันที่นี่เขาก็จะเป็นร้านอาหารนะครับบริเวณข้างๆก็จะมีของมาขายที่ผมมานี่มันเป็นคืนวันจันทร์ครับก็เลยทำให้คนเงียบเหงาแต่ก็มีร้านให้เรามาเดินเล่นเดินช้อปปิ้งได้พอสมควรแต่ถ้าเกิดใครมาตรงกับวันศุกร์วันเสาร์ผมว่าตรงนี้รับรองคึกคักแน่นอนครับ สุดท้ายผมต้องขอจบคลิปนี้ไว้ที่นี่นะครับถ้ามีโอกาสก็จะพาไปเที่ยวใหม่ผมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้มีแรงในการเดินทางไปทำคลิปดีๆให้ได้ดูกันเดี๋ยวจะรีบไปตัดต่องานที่ยังค้างอยู่ไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ